ค่ะ โอ้ today is a dog day วันหมาหมาแปลว่าอะไรครับวันหมาหมา วันร้อนมาก dog's day นะคะ สอนเด็กปั๊บอาจารย์ oh today is hot เลิกง่ายไปค่ะอาจารย์เด็กป หก ปทุมเอ่อกทมไม่ใช่เด็กไร้คุณภาพค่ะ Today is hot. No, stop that. Today is a dog day. Dog's day. Dog's day. วันหมาหมาก็คือวันที่ทำไมครับ ร้อนมาก เพราะขนาดหมาลิ้นยังห้อยเลยนะคะ วันหมาหมาต่อไปค่ะ dropping like fly ชอบนะ drop แปลว่าอะไรครับ drop เออ น่ารักมากค่ะอาจารย์ขา drop คำนี้แปลว่าหล่นค่ะอาจารย์ drop แปลว่าหล่นนะคะอาจารย์ drop like fly แปลว่าอะไรคะอาจารย์ อ่า นะคะ dropping like fly fly แปลว่าแมลงวัน อุ้ยหล่นเหมือนแมลงวันเลย คำนี้แปลว่าเร็วมากๆนะ หรือแปลว่าตาย ตายอย่างรวดเร็ว drop like flies นะคะ เออเขาเป็นสำนวนที่มาจากว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาฆ่าพวกแมลงอาจารย์ เขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปนะ spray spray นี่สามารถเป็น verb ได้ไหมคะอาจารย์ spray งั้นต่อนี้อุ้ยครูลูกมีแมลงบินอยู่ในห้องเรา แมลงภาษาอังกฤษว่าไงอาจารย์ flies นะคะ อันนี้คือแมลงทั่วไป หรือ bugs นะ ถ้า bug ก็พวกแมลงรบกวนนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีพิษนะอาจารย์ ถ้าเป็นยุงอาจารย์ว่าไงยุงภาษาอังกฤษ mosquito ออกเสียงดีนะอาจารย์ mosquito mosquito โอ้ยนักเรียนลูก mosquito fly around เพราะ classroom มันต้องใช้ spray แล้วมันก็ drop like fly ตายหาเป็นเดือนเลยค่ะนะคะ ตายไวมากๆ อาจารย์ขา eager beaver อาจารย์ต้องสอนคำว่า beaver นะคะ อาจารย์ต่อสอนศัพท์เด็กค่ะอาจารย์ขา สัตว์ทุกตัวในสวนสัตว์มีความสำคัญมาก ตัวแรกงูภาษาอังกฤษว่า snake ออกให้มันน่ารักค่ะอาจารย์ไม่ใช่ snake ค่ะ snake ไม่เอาอาจารย์ snake งูมันตัวยาวมันต้อง snake นะคะ ตอนอาจารย์ต๊อบอยู่อังกฤษไปเจอเด็กคนหนึ่งชื่อแคโรไลน์น่ารักมากชื่อแคล่า Hello มันยืนกินไอติมอยู่ Hello, nice to meet you. Hi, what's your name? Kara. Kara. My name is Karamai. Okay. Really? Karamai, really? Yeah. Where you from? From Thailand มันก็เลยพาอีคาร่าเนี่ยพาไปเที่ยวสวนสัตว์ที่เบอร์มิงแฮมอาจารย์ต๊อบเรียนที่เบอร์มิงแฮมคาร่าก็พาไปดูอาจารย์ขาเด็กออกเสียงน่ารักมาก มันออกเสียงให้ฟังนะคำแรกเอ่อ giraffe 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 มันก็ giraffe ขึ้นเลยเนาะ snake ตอนนี้เสียงไม่ได้อาจารย์เสียงแหบ bird น่ารักอ่ะ แล้วไปถึงบอกฮิปโป โอ้โห คาร่าออกเสียงฮิปโปน่ารักอ่ะ hippopotamus hippopotamus ไม่มีฮิปโปโปเตมัสนะคะอาจารย์ ออกเสียงว่า hippopotamus hippopotamus ถ้าเด็กออกไม่ได้ hippopotamus นะ hippopotamus นะเนี่ยนะหนูหนูอ่ะอาจารย์ครับหนูหาพ่อหนูไม่เจอเลย พ่อหนูอาจจะอยู่ห้องหัวอยู่ฮิปโปนะลูกนะพอมีฮิปโปเสียง hippopotamus อยู่ในนั้นน่ะนะ hippopotamus hippopotamus นะอาจารย์ หรืออาจารย์ตัวตัว beaver อะไรครับอาจารย์ขา beaver อาจารย์ว่า beaver เป็นเด็กเป็นสัตว์ที่ทำไมมากขยันมากๆแม่อาจารย์ก็สอนคำว่า eager beaver นะครับแปลว่าคนขยันของครูนะคะวันไหนในห้องอาจารย์มีแบบว่า อะไรครับอาจารย์เด็กขยันในห้องอาจารย์ก็เรียกว่ามิสเตอร์อะไรครับอาจารย์ Eager Beaver Mister Beaver ของคุณครูนะคนไหนเป็นเจ้าเล่ห์อาจารย์ใช้คำว่าอะไรครับ you snake you snaky man right Mister Snaky man ทุกคนสามารถมีสัตว์ประจำตัวได้นะคะคนไหนมาแต่เช้าเลยค่ะอาจารย์เช่น early bird สวัสดีจ้า early bird นกน้อย early แปลว่าแต่เช้าไงอาจารย์งั้นเวลาอาจารย์เจอคนมาแต่เช้าอาจารย์อุทานว่า oh what a early bird what an early bird แปลว่ามาเช้าจังนะ what an early bird นะคะแต่ที่พวกมาสายแล้วอาจารย์ what a late donkey what a late donkey สวัสดีจ้าอีลาสาย what a late donkey what a late donkey แต่ถ้าเกิดมาช้า what an early bird อาจารย์ลองดูไหมเวลาเราเจอกันเผื่อจะไปสัมมนาคนไหนโอ้ตายละ Hi nice to meet you what an early bird นะคะคนไหนมาสายเออ what a what a late donkey what a late donkey เอออาจารย์เรียกไปนะคะ beaver fishy ค่ะอาจารย์ fishy แปลว่าแปลกๆทะแม่งทะแม่งนะ fishy เพราะคำว่า fish แปลว่าอะไรครับอาจารย์ fish ปลานะคะอาจารย์ค่ะ fish เติม es ได้ไหมคะได้ปลาเนี่ยอาจารย์เราเคยสอนไงสัตว์ห้าตัวสัตว์นรกห้าตัวเราจะไม่เติม es อะไรบ้างครับอาจารย์ sheep deer อ่ะอาจารย์พูดไหม fish ต้องให้ครบนะคะห้าตัวค่ะสัตว์ห้าตัวค่ะ deer sheep fish อะไรครับอาจารย์ที่จะไม่เติม s อาจารย์ขาจำไว้เลยคะปลาทุกชนิดจะไม่เติมเลยเช่น salmon ไม่มีแซลมอน salmon ห้ามเติม s ปลา cod ก็ห้ามเติม s ปลา trout ก็ห้ามเติม s ปลาเมืองนอกเติม s ไม่ได้เลยอาจารย์เพราะถือว่ามันเยอะนะแต่ปลาบ้านเรานี่ก็เออเราก็ไม่เติมเนาะแม่คะหนูเจอปลาทูมีไหมคุณปุ๋ยเมื่อวานเนี้ยหนูว่าไปแบบว่าเอาอาหารปลาให้อาหารปลากินที่วัดอะเจอปลาสวายน้องตายเลยแหมนี่แรดแล้วนี่แรดเกินไปแล้วนะฮะอาจารย์ขา fishy แปลว่าอะไรคะทำแม่งทำแม่งแปลกๆนะ fishy fishy นะจำไว้นะนักเรียนครับนักเรียนครับครูว่าวันนี้ห้องเรา I can smell fishy fishy นะแปลกๆนะห้องเรามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอาจารย์ขาเนี่ยค่ะอาจารย์รุพลตายเมื่อวานเนี่ยค่ะศพยังอยู่เลยเออ fishy fishy แปลกๆนะต่อไปค่ะอาจารย์ have a cow have a cow สำนวนคำว่า have a cow แปลว่าอะไรอาจารย์แปลว่าอะไรคะ have a cow เครียดวิตกจริตนะ have a cow นี่ have a cow นะคะอาจารย์ก็เผื่ออาจารย์เอาไปใช้ในห้องได้บางอันเสริมเด็กเพิ่มนะอาจารย์นะคะศัพท์สำคัญจริงๆนะยิ่งเด็กประถมเนี่ยอาจารย์ต้องว่าถ้า grammar ไม่ได้นะอาจารย์ได้ศัพท์ก็ยังดีในยุคนี้เพราะศัพท์มันพูดได้หรือถ้ามีสำนวนหน่อยมันก็โอเคนะเด็กๆ hold your horse นะ horse แปลว่าอะไรครับอาจารย์ขาม้า hold แปลว่ารั้งดึงเฮ้ยดึงม้ามึงไว้ก่อนนึกถึงสมัยก่อนค่ะอาจารย์เวลาจะเดินทางต้องขี่อะไรครับอาจารย์ขี่ม้าถ้าอาจารย์ดึงม้าไปแปลว่าอะไรแป๊บนึงรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว hold your horse แทนที่อาจารย์พูดคำว่าอะไรครับอาจารย์ stop hold on wait a minute wait a moment อาจารย์เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ hold your horse hold your horse นะคะ hold your horse อ่าต่อไปค่ะอาจารย์อันนี้คำนี้อันนี้น่าดีนะคะอันนี้ชอบ get อะไรครับอาจารย์ the lion อะไรครับ get the lion share บางบางบางอันอาจารย์อ่านได้นะคะอาจารย์ต้องเอาบางอันที่สำคัญคำว่า get the lion share คำนี้แปลว่าได้รับส่วนแบ่งขนาดใหญ่ get the lion share นะคะภาษาอังกฤษไม่ออกเสียง lion นะคะอาจารย์ออกเสียงว่า lion Lion นะพยางค์เดียวเสียงว่า lion นะ lion นะ The lion get the lion share แปลว่าแหมได้ส่วนแบ่งของสิงโตเลยนะแปลว่าอะไรอาจารย์ได้ส่วนแบ่งเยอะมากๆนะคะ Kill two birds with one stone แปลว่าอะไรคะอาจารย์ ให้เด็กลองช่วยกันเดาก็ได้นะ Kill two birds with one stone ฆ่านกสองตัวด้วยก้อนดิน ก้อนหินเพียงอันเดียว อะไรอาจารย์ ใช่ยิงนกสองตัวยิงนกอะไรสองตัวนะฮะก็แปลว่าอาจารย์ได้รับสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะฮะเช่นอาจารย์สอนศัพท์เด็ก อาจารย์เอาภาพมาให้เด็กเห็นปั๊บเด็กก็ได้ทั้งอะไรคะภาพแล้วก็ได้ทั้ง meaning เนี่ยอาจารย์ก็แปลว่า get two birds with one stone อาจารย์ขา stone แปลว่าหินยังไงคะอาจารย์ หินมีสามประเภท เพียงคุณหยิบก้อนหินขึ้นมาสักอัน อาจารย์จะหยิบอะไร ระหว่างหนึ่งหยิบ rock สองหยิบ stone สามหยิบ pebble หรือสี่หยิบ pillar pillar นี่แปลว่าเสาหินขนาดใหญ่ครับอาจารย์ เพียงคุณหยิบเสาหินมา เพียงคุณหยิบก้อนหินขึ้นมาสักอัน บีบให้แรงจนอาจารย์จะบีบอะไรคะ ระหว่างหนึ่ง stone สอง rock สาม pebble หรือสี่ pillar stone ค่ะ อาจารย์ขาแต่เด็กของเราทุกคนเป็นเพียงอะไรคะอาจารย์ pebble pebble แปลว่าก้อนกรวดค่ะอาจารย์ P E B B L E pebble นะฮะแม้เวลาอาจารย์สอนหินนะคะ น้ำหยดลงหิน หินมีกี่ชนิดคะอาจารย์สี่ค่ะ วันหนึ่งเราเป็นเพียงแค่ pebble แต่หินก้อนนี้สามารถจะหลอมรวมกันได้เหมือนคนไทยอาจารย์อะไรนะ อะไรนะก้อนไม่ใช่ค่ะอาจารย์เพลงในหลวงอะค่ะเพลงก้อนร้องร้องผิดเดี๋ยวติดร้องผิดเดี๋ยวติดคุกนะอาจารย์คะก้อนหินก้อนหิน เออเพลงไม่ใช่ก้อนหินก้อนนั้นอาจารย์กรวดอะไรอะข้ามอาจารย์นะฮะภาษาอังกฤษเราข้ามว่าไงครับอาจารย์ข้าม skip it นะคำว่า skip it โอเค leave it leave it leave it แปลว่าข้ามนะอาจารย์อ่ะ pebble จาก pebble กลายเป็น stone จาก stone กลายเป็นอะไรครับอาจารย์ขา rock rock คือก้อนหินขนาดใหญ่ครับอาจารย์ แล้วถ้าเกิดใหญ่กว่า rock อะครับอาจารย์ ใหญ่กว่า mountain เออน่ารักมากอาจารย์จะพยายามพูดอะไรครับ mount mount นะอาจารย์ขาถ้าไปเมืองนอกก็เสียงว่า mount this mountain this mountain อืม mount นะคะ mount นะคะอ่ะต่อไปครับอาจารย์เอ่ออันนี้กับตอ let the cat out of the bag let the cat out of the bag แปลว่าอะไรครับอาจารย์ ปล่อยแมวออกจากถุงเลยแปลว่าอาจารย์เปิดเผยความลับนะ let the cat out of the bag อย่าปล่อยแมวออกจากถุงนะคะ let the cat out of the bag นะคะอันนี้อันนี้ก็น่ารัก A little bird told me แปลว่าอะไรครับอาจารย์ A little bird told me
พรายกระซิบ
อ่าพรายกระซิบเก่งมาก เมืองนอกบอกแกมีนกน้อยมากระซิบเรา ถ้าเมืองไทยว่าไงอาจารย์ ผีบอกอ๋อเห็นไหมความน่าเกลียดต่างกันไหมอาจารย์เนาะเมืองนอกดูน่ารักอ่ะดู soft ๆอ่ะ Hi, how do you know that I'm twenty years is my birthday today? Oh, really? Because a little bird told me. Oh crap, I don't want to know who tell you. Just give me the real thing. What is what is that person? I really want to know. I can't because um they, they told me to give you the secret you know. A little bird told me อะไรคะนกน้อยบอกฉันมา แต่ถ้าเป็นคนไทย แกรู้ได้ไงว่าวันนี้วันเกิดฉันอะผีบอก อ๋อ A little bird told me นะคะเด็กอาจจะถามว่าอาจารย์ครับอาจารย์ต๊อบอาจารย์รู้ได้ไงว่าผมสูบบุหรี่อ่ะ How do you know that I smoke yesterday? เด็กอาจารย์ก็บอกว่าไง A little bird told me มีนกเหรออาจารย์เนี่ยแบบพยายามใช้ภาษาในห้องเด็กก็เด็กก็รู้เองอาจารย์ A little bird told me ไม่อยากบอกนะฮะถ้าอาจารย์เด็กป .หก มีสูบบุหรี่ไหมครับอาจารย์